บรรยากาศรอบข้างสงบเงียบจนได้ยินเสียงเข็มหล่นท้าสู้เยี่ยฉวนขอท้าสู้กับผู้เฒ่าตระกูลเยี่ยทุกคนในตระกูลเยี่ยต่างตกใจจนพูดไม่ออกในจวนตระกูลเยี่ยนั้น บุคคลที่ทรงอำนาจมากที่สุดคือท่านผู้นำตระกูลผู้รักสันโดษซึ่งตอนนี้ท่านก็ได้แยกตัวปลีกวิเวกไปต่อมาผู้ที่มีอำนาจรองลงมาก็คือเยี่ยชิงหนึ่งในบรรดาผู้อาวุโสที่คอยปกปักรักษาตระกูลเยี่ยมาแต่ช้านาน ทว่าตอนนี้เขาไม่ได้อยู่ในจวนตระกูลเยี่ยและสุดท้ายนี้ลำดับที่3ก็คือผู้เฒ่าตระกูลเยี่ยมาบัดนี้เยี่ยฉวนกล้าหาญชาญชัยถึงขั้นขอท้าสู้กับผู้เฒ่าตระกูลเยี่ยแบบตัวต่อตัว ดูท่าเขาจะมั่นใจมากเกินไปกระมังบางคนก็คิดเช่นนั้นในขณะที่บางส่วนคิดว่าเยี่ยฉวนมีความสามารถในการต่อสู้มากพอที่จะเทียบชั้นกับผู้เฒ่าตระกูลเยี่ยได้ครั้งหนึ่ง จวนตระกูลเยี่ยเคยสนับสนุนการฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ให้กับเยี่ยฉวนผู้เฒ่าตระกูลเยี่ยนั้นสุขสบายอยู่ในตำแหน่งสูงและไม่ได้พบกับความยากลำบากมาตลอดหลายปี ในขณะที่เยี่ยฉวนใช้ชีวิตเผชิญหน้ากับอันตรายอย่างน่าหวาดเสียวเกือบทุกวันเขามีความแข็งแกร่งกล้าหาญและเที่ยงธรรมในขณะที่ผู้เฒ่าตระกูลเยี่ยไม่มีสิ่งเหล่านี้ในสายตาของคนตระกูลเยี่ย แม้ว่าเยี่ยฉวนจะสำเร็จอยู่ในขั้นที่5เสาะแสวงหาแต่หากเขาต่อสู้ด้วยแบบยอมแลกชีวิตแล้วละก็คงมีโอกาสอยู่บ้างที่จะได้รับชัยชนะ ตรงหน้าเยี่ยฉวนผู้เฒ่าตระกูลเยี่ยยังคงมองแบบไม่เชื่อสายตาว่าเยี่ยฉวนจะกล้าท้าทายเขาจริงๆท่านตกลงหรือไม่เล่าผู้เฒ่าตระกูลเยี่ยกำลังครุ่นคิดถ้าหากเขาไม่ตกลงและเรื่องนี้ถูกแพร่งพรายออกไป เขาจะต้องเสียหน้าเป็นอย่างมากไม่เพียงเท่านั้นศักดิ์ศรีในฐานะคนตระกูลเยี่ยก็คงลดลงไปจนแทบไม่มีเหลือไม่แน่ว่าในอนาคตอาจไม่เหลือผู้ติดตามที่เชื่อฟังคำสั่งอีกแล้วก็เป็นได้ตกลงอย่างนั้นสินะ เมื่อคิดถึงความสามารถในการต่อสู้ของเยี่ยฉวนเขาก็ดูจะลังเลเล็กน้อยแม้ว่าระดับลมปราณของชายชราจะอยู่ในลำดับที่สูงกว่าเยี่ยฉวนแต่เขาเองก็ห่างหายจากการออกทัพปราบศัตรูมาแล้วนานนับปีในบางโอกาส เขาเพียงแต่ใช้วิธีประนีประนอมกับคนในตระกูลเยี่ยด้วยกันเพื่อหยุดไม่ให้เรื่องบาดหมางต้องลุกลามบานปลายยิ่งไปกว่านั้นต่อให้เขาสามารถเอาชนะเยี่ยฉวนได้คนอื่นๆ ก็ยังสามารถเอาไปนินทาเขาได้ว่าทำตัวเป็นผู้ใหญ่รังแกเด็กแต่หากเขาเป็นฝ่ายแพ้เขาก็จะต้องเสียหน้าอย่างมากถึงตอนนั้นแล้วแม้แต่ตำแหน่งผู้อาวุโสก็ไม่มีใครกล้ารับประกันได้ ใบหน้าของผู้เฒ่าตระกูลเยี่ยพลันเปลี่ยนเป็นสีดำคล้ำเดิมทีมันควรเป็นแค่การเคลื่อนไหวที่สิ้นหวังของเยี่ยฉวนแต่ณขณะนี้เยี่ยฉวนกลับบีบบังคับให้เขาต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่สิ้นหวังแทน เมื่อมาถึงจุดนี้ก็พลันมีเสียงจากข้างนอกดังขึ้นไม่ใช่ว่าใน1 เดือนข้างหน้าเจ้ากับข้าเรามีนัดด้วยกันหรอกหรือทุกคนมองไปทางต้นเสียงที่ใกล้เข้ามานั้น และพบว่าเป็นเยี่ยหลางที่กำลังเดินตรงมาอย่างสง่างามเยี่ยหลางที่เป็นผู้สืบทอดสายตรงคนปัจจุบันของตระกูลเยี่ยในขณะที่ผู้เฒ่าตระกูลเยี่ยกำลังจะกล่าวอะไรบางอย่าง ฉับพลันสองตาของเขาก็พลันเบิกกว้างด้วยความตกตะลึงอย่างไม่อยากจะเชื่อเยี่ยหลางนี่เจ้าสำเร็จวิชาขั้นที่6ภาษาลมปราณแล้วหรอกหรือขั้นที่6ภาษาลมปราณ ทุกคนในที่นั้นล้วนตกใจไม่ต่างกันเยี่ยหลางพยักหน้าเล็กน้อยมันยังไม่สมบูรณ์เท่าใดนักข้าต้องใช้เวลา10 กว่าวันถึงจะสำเร็จขั้นนี้ได้นี่ถือว่ายังช้าเกินไปเมื่อทุกคนได้ยินเยี่ยหลางกล่าวเช่นนั้น ต่างก็ระงับความตกใจไว้ไม่ไหวนี่นะหรือช้าเกินไปเป็นที่รู้กันดีว่าก่อนที่เยี่ยหลางจะตื่นขึ้นเขาเพิ่งจะสำเร็จวิชาอยู่ในขั้นที่4ผสานหยินหยางเพียงเท่านั้นแต่ภายในระยะเวลากว่า10 วัน เยี่ยหลางกลับสามารถบรรลุได้ถึงขั้นที่6คือผสานลมปราณ หากพูดถึงความเร็วของทักษะในการเรียนรู้นี่ก็เรียกได้ว่าเร็วที่สุดเกินกว่าที่ในประวัติศาสตร์ของตระกูลเยี่ยจะมีบันทึกไว้สิ้นคำพูดของเยี่ยหลางผู้เฒ่าตระกูลเยี่ยก็พลันระเบิดเสียงหัวเราะ เช่นนั้นสวรรค์ก็ทรงอวยพรตระกูลเยี่ยแล้วภายในจวนเยี่ยหลางและทุกคนกำลังปลาบปลื้มใจกับผลสัมฤทธิ์ที่ได้ด้วยเพียงเท่านี้ก็ถือว่าตระกูลเยี่ยก้าวนำตระกูลอื่นๆไปไกลมากแล้ว เยี่ยหลางลากสายตาไปที่เยี่ยฉวนก่อนจะพูดขึ้นเจ้ามีคุณสมบัติอะไรจะมาท้าทายท่านผู้เฒ่าตระกูลเยี่ยงั้นหรือ อย่างน้อยๆก็เอาชนะข้าให้ได้ก่อนเสียสิแล้วเจ้าจึงค่อยมาท้าสู้กับผู้เฒ่าผู้ยิ่งใหญ่ได้นัดหมายท้าประลองเป็นตายของเรายังเหลือเวลาตั้ง20 กว่าวันจริงหรือไม่เยี่ยฉวนมองเยี่ยหลางค่อยๆคลี่ยิ้มก่อนตอบจริงของเจ้าข้าเกือบลืมไปเสียสนิทดังนั้นเยี่ยฉวนจึงค่อยหันกลับมามองทางผู้เฒ่าตระกูลเยี่ยท่านผู้เฒ่าข้าเผลอตัวทำให้ท่านขุ่นเคืองไปเสียแล้วหลังจากเอาชนะหลานชายของท่านได้ ข้าค่อยมาคิดบัญชีกับท่านเป็นรายถัดไปก็นับว่ายังไม่สายแต่ตอนนี้ข้าต้องไปแล้วหลังจากนั้นเขาหันกลับมาทางเยี่ยหลิงช้าก่อนผู้เฒ่าตระกูลเยี่ยยังรู้สึกโกรธเคือง เจ้าได้ลงมือสังหารหนึ่งในเหล่าผู้อาวุโสของตระกูลลงไปเยี่ยฉวนหันขวับพูดสวนไปในทันทีจู่ๆจะมากล่าวหาข้าได้อย่างไรกันท่านผู้เฒ่า หลานชายของท่านมีนัดท้าประลองชี้เป็นชี้ตายกับข้าอยู่ไม่รู้ว่าพวกท่านนึกกลัวข้าขึ้นมาจนตัวสั่นหรืออย่างไรจึงได้ส่งตาเฒ่าเยี่ยกูเข้ามาสร้างความวุ่นวายเช่นนี้ หรือทั้งหมดนี่เป็นเหตุผลบางหน้าที่ต้องการจะฆ่าข้ากันแน่ หากเป็นเช่นนั้นท่านก็ไม่ต้องกังวลไปต่อให้พวกท่านสองคนรุมเข้ามาพร้อมกันอย่างไรเสียชัยชนะก็ตกเป็นของข้าคนนี้อยู่ดีเจ้าใบหน้าของผู้เฒ่าตระกูลเยี่ยกลายเป็นสีเขียวคล้ำเยี่ยหลังมองที่เยี่ยฉวนอย่างเยือกเย็นเจ้าไปได้แล้วอีก20วันให้หลังข้าจะตั้งตารอเจ้าอยู่ที่ลานประลองตัดสินเยี่ยฉวนยักไหล่ขณะที่ท่านมัวแต่สับสน ดูเหมือนว่าหลานชายจะยังมีเหตุผลมากกว่าท่านเสียอีกนะท่านผู้เฒ่าเมื่อทิ้งท้ายเสร็จเยี่ยฉวนก็จึงเดินจากไปพร้อมกับเยี่ยหลิงใบหน้าของผู้เฒ่าตระกูลเยี่ยเปลี่ยนเป็นสีม่วงด้วยความโกรธจัด เขาฉุกคิดแผนการบางอย่างขึ้นได้ในทันทีจึงหันมองไปที่หลี่มู่และคนอื่นๆดูเอาเถอะข้าชุบเลี้ยงพวกเจ้ามาเป็นอย่างดีแต่พวกเจ้ามันช่างอกตัญญูนัก ทนดูผู้เฒ่ากู่ถูกเจ้าคนชั่วทุบตีทำร้ายโดยไม่มีแม้แต่จะยื่นมือเข้าช่วยเหลือใครก็ได้มาที่นี่เดี๋ยวนี้เลยลากพวกมันออกไปให้หมดแล้วโบยไม่ยั้งจนกว่าจะตาย เมื่อได้ยินดังนั้นหลี่มู่และพรรคพวกก็หน้าซีดขณะนั้นเยี่ยฉวนซึ่งยังไปได้ไม่ไกลนักเขาชะงักฝีเท้าลงทันทีและหันกลับมามองที่ผู้เฒ่าตระกูลเยี่ยท่านผู้เฒ่าขอให้ข้าได้เตือนท่านไว้สักอย่าง หลี่มู่และพวกพ้องนั้นเป็นผู้คุ้มกันของประมุขตระกูลแม้ว่าท่านจะเป็นถึงผู้อาวุโสแห่งตระกูลเยี่ยแต่ท่านผู้นำก็ยังมิได้สิ้นชีพ ท่านคงรู้ดีว่าหากลงมือกับคนเหล่านี้แล้วจะต้องเจอกับอะไร เมื่อพูดมาถึงตรงนี้เยี่ยฉวนก็พลันแซงทำเป็นตกใจใหญ่อ้อหรือว่าเป็นไปได้ไหมที่ท่านผู้เฒ่าตระกูลเยี่ยจะมีข้อตกลงกับท่านผู้นำตระกูลอยู่แล้ว นี่ท่าน เจ้ากล้าดียังไง ผู้เฒ่าตระกูลเยี่ยคำราม เยี่ยฉวนหากเจ้ายังกล้าเปิดปากพูดอีกแม้แต่คำเดียว ต่อให้ต้องตายวันนี้ข้าก็จะฆ่าเจ้า เยี่ยฉวนคลี่ยิ้มก่อนจะพูด ใจเย็นลงก่อนเถิดท่านผู้เฒ่า ข้าเพียงแต่บังอาจเตือนท่านก็เท่านั้นขอท่านอย่าได้โมโหไปมันจะไม่ดีต่อร่างกายข้าละรู้สึกดีใจอ้อหมายถึงเสียใจด้วยจริงๆหลังจากนั้น เขาและเยี่ยหลิงก็ได้เดินจากไปหลี่มู่และพรรคพวกต่างมองตามหลังเยี่ยฉวนด้วยความขอบคุณอย่างซึ้งใจหากไม่ใช่เพราะคำพูดเหล่านั้นของเยี่ยฉวนแล้ว ชีวิตของพวกเขาเกรงว่าคงจะต้องจบสิ้นลงวันนี้แล้วผู้เฒ่าตระกูลเยี่ยยังคงโกรธจนตัวสั่นเสียจนทำให้รอบๆตัวไม่มีใครกล้าหลุดปากออกมาแม้แต่คำเดียวเมื่อนึกได้ถึงบางสิ่งบางอย่าง ผู้เฒ่าตระกูลเยี่ยก็พลันหันมามองเยี่ยหลางที่จริงเจ้าจะปลิดชีพมันเสียตั้งแต่วันนี้ก็ย่อมได้ เหตุใดจึงรอเวลาอีกเยี่ยหลางมองผู้เฒ่าตระกูลเยี่ยอย่างเย็นชาเพราะข้าต้องการที่จะสำเร็จขั้นหลอมรวมลมปราณก่อนนะสิเมื่อได้ยินดังนั้นผู้เฒ่าตระกูลเยี่ยก็พลันตะลึงงันไป ต่อมาจึงได้รีบถามขึ้นอย่างกระตือรือร้นนี่เจ้าพูดจริงเยี่ยหลางพยักหน้าเล็กน้อยความสำเร็จกำลังใกล้เข้ามามิเช่นนั้นแล้วข้าจะชิงฆ่ามันเสียตั้งแต่วันนี้เลยทว่านี่ยังไม่ใช่เวลาเหมาะสมที่จะต่อสู้ เพื่อให้แน่ใจข้าจะไม่ให้สิ่งใดมากระทบกับการทะลวงเลื่อนขั้นเป็นอันขาดนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้